บีบยาสีฟันลงไป น็อกทันทีเลยดู ฉีดเข้าไปน็อกทันทีนะครับ ปรับเปลี่ยนแปลงสภาพที่อยู่ของมด นี่ ฉีดไปเลย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับวันนี้ใครเจอกับปัญหามดแบบนี้บ้างนี่ ห้อง ปูนของผมนะครับโอ้โหมด เพื่อนๆดู เพียบเลย เขากำลังคาบไข่เขาจะเปลี่ยนที่วางไข่ เนาะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีการกำจัดมดวิธีการง่ายๆยิ่งถ้าเป็นร่องอย่างนี้ด้วยเนี่ย จะให้ดูถ้ามันเป็นร่องอย่างนี้แล้วนะมันจะกำจัดง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ใช้ตัวยาก็ง่ายๆเอง วันนี้เราจะกำจัดมดด้วยเจ้าสิ่งนี้ เนี่ยอยากรู้ไหมทำยังไงมาดู มาดูวิธีการทำกันอันดับแรกนะครับ เตรียมภาชนะแป๊บนึง แบบนี้ ใช้สิ่งนี้ สองตัวนี้ใช้ควบคู่กัน ใช้กำจัดมดได้ดีที่สุดดีมากๆเลยนะครับมาเริ่มกันเลยใช้ยาสีฟันอยู่ที่1ช้อนโต๊ะ แบบนี้ กับน้ำอัตราส่วนวันนี้อยู่ที่5ลิตรนะ5ลิตรครึ่งลิตรเนาะ500มิลลิกรัม500ซีซีตัวไป บีบยาสีฟันลงไป ใช้1ช้อนโต๊ะ วิธีนี้มันช่วยเขาเรียกว่ากำจัดเสร็จแล้วมันจะไม่เดินผ่านทางเดิม เนาะตัวยาสีฟันเขาจะมีสารชนิดหนึ่งที่พวกมดมันไม่ชอบ ใส่ลงไป ทำการละลายด้วยน้ำเปล่า เห็นไหม ละลายด้วยน้ำเปล่า ใช้น้ำอัตราส่วนบิ๊กเกอร์นี้อยู่ที่500นะครับ เห็นไหม500เลข500ก็อยู่ที่ครึ่งลิตรนะครับ ละลายไประหว่างนี้ใช้เกลือ1ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปด้วย เพื่อนบางคนอาจจะบอกว่าเฉพาะเกลือก็สุดยอดอยู่แล้วใช่ไหม แต่นี่เรานำสารสกัดที่อยู่ในตัวยาสีฟัน มา ตัวประเภทมดนะมันจะมี การนำทางกันชนิดหนึ่งเนาะ พอเราใช้สารที่อยู่ในยาสีฟันนะครับมันจะกำจัดการนำทางของมด ตัวเกลือจะเป็นตัวกำจัด เนาะตัวยาสีฟันจะเป็นตัวป้องกันการเดินกลับมาในบริเวณทางเดิม อาจจะไม่ส่งผลไปถึงในรังนะครับ แต่บริเวณผิวนอกได้ผลดีแน่นอน ผมขอเวลาละลายแป๊บหนึ่งให้ตัวครีมเขาเริ่มละลายก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกัน ตอนนี้เนื้อครีมของเราก็เริ่มละลายเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เทใส่กับน้ำอย่างที่ผมบอกนะครับอัตราส่วนอยู่ที่500มิลลิลิตร นี่ แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเลย คนอะไร หาเป็นภาชนะผมจะใช้เป็นสเปรย์บีเกอร์เป็นฟอกกี้นะครับ สเปรย์รีดผ้าแบบนี้ แล้วก็หาอุปกรณ์ในการมากรองก่อนแป๊บนึง เวลาใช้มันใช้งานง่ายหรือถ้าใครไม่กรองนะครับสามารถนำ ตัวน้ำยาของเราเทรดในร่องเราของมดได้เลย ก็กำจัดได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้ากรองก็ใช้เป็นสเปรย์มันจะใช้การง่ายเนาะ มันสามารถเก็บไปใช้วันหลังได้แล้วก็สามารถใช้กับตามพื้นผิวตามผนังปูนอย่างเงี้ยเวลามีมดขึ้นนะครับ ฉีดพ่นกำจัดได้เนาะ เราทำการกรองเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็เทใส่กับบีเกอร์ของเราเลย วิธีการกำจัดมดง่ายๆนะครับสามารถไปลองทำตามที่บ้านได้ ได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทำได้รู้กันนะว่าวิธีการที่แนะนำไปได้ผลดีมากขนาดไหนนะครับ โอ้นี่เสร็จแล้ว เห็นไหม ทำง่ายๆใช้ได้ผลจริงป่ะเราไปกำจัดมดกันมีมดขึ้นตามบริเวณซอกปูนแบบนี้เนี่ยแบบที่ผมกำลังให้ดู เพื่อนๆใช้เป็นน้ำยาของเราตัวนี้นะครับทำการฉีดพ่นเดี๋ยวคอยดูจะซูมให้ดูใกล้ๆเลย ถึงไหม มาคอยดูกันเห็นไหม จะไม่เห็นตัวนะ เดี๋ยวผมทำการฉีดก่อนฉีดให้ดูก่อน ดู นี่มดแตกรังของจริงนะครับ ดู ต้องปรับสเปรย์ก่อน นี่อย่างนี้เลย ก็ดูนะครับมันจะเริ่มน็อก ดู นะเห็นไหม น็อกทันทีเลยดู ฉีดเข้าไปน็อกทันทีนะครับ ปรับเปลี่ยนแปลงสภาพที่อยู่ของมด นี่ ฉีดไปเลย ดูซี่กำลังคาบไข่มาฉีดพ่นไปเลย เรียบร้อยเห็นไหม ตัวที่ฉีดโดนน็อกทันทีเลยดู ไม่น่าเชื่อนะ เนี่ย ทำการฉีดพ่นไปเลย อัดไปในรูเลยมันออกมาเมื่อกี้อัดไปในรูเลย นี่แบบนี้เลย ใครเจอปัญหากับมดบริเวณเหมือนที่ผมว่านะครับทำวิธีการที่แนะนำนี้ไปลองใช้ดู เนี่ยอัดไปเลยน้ำยา ทำง่ายแล้วก็ได้ผลจริงด้วย นี่ มันจะเปลี่ยนที่นะครับแต่ก็น็อกนะถามว่าน็อกครับ ไอตัวที่ฉีดตัวน็อก แล้วก็ตัวของตัวอื่นมันจะไม่มาบริเวณจุดนี้อีกตลอดไปเลยเอาวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการกำจัดมดเนาะวิธีการทำง่ายๆนะครับไปลองใช้ดูเนาะได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่น้องเราในกลุ่มได้ฟังกันว่ามันได้ผลดีอย่างไรบ้างอาจจะได้แบบโหอย่างเงี้ยเนาะแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนๆของเราที่ยังไม่รู้ว่าวิธีการกำจัดมดมันไม่ได้ยากที่คิดเนาะง่ายๆเองนะครับแล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ เหลือเยอะเลยฉีดได้รอบบ้านเลย